ขอถวายความนอบน้อมแด่พระรัตนตรัย ขอความผาสุกความเจริญในธรรม จงมีแก่ญาติสัมมาปฏิบัติธรรมทั้งหลาย รายการธรรมะสุปฏิปันโน จะได้นำธรรมะ มาสู่จิตใจของญาติโยมท่านผู้ฟัง โดยเฉพาะจะได้นำให้ท่านทั้งหลายได้ปฏิบัติกรรมฐาน นั่นมันเป็นบุญกุศลอย่างยิ่ง อันจะเป็นไปเพื่อ ความสงบ เพื่อความบริสุทธิ์ของจิตใจ จึงขอให้ท่านทั้งหลายได้หามุมสงบ นั่งเจริญภาวนาสืบต่อไป อุกาสะอุกาสะ ณโอกาสบัดนี้ ข้าพเจ้า ขอสมาทาน ซึ่งพระกรรมฐาน เพื่อคณิกะสมาธิ อุปจารสมาธิ อัปปนาสมาธิ วิปัสสนาญาณ และมรรคผลนิพพาน จะพึงบังเกิดขึ้น ในขันธสันดาน ของข้าพเจ้า ข้าพเจ้า จะตั้งสติกำหนดรู้ อยู่ที่ปัจจุบันของรูปนาม 3 หนและ 7 หน 100 หนและ 1,000 หน ตั้งแต่บัดนี้ เป็นต้นไปเถิด นั่งสำรวม กายสำรวมจิตใจ ปรับร่างกาย ปรับจิตใจให้สบาย ไม่เกร็งไม่เคร่งเครียด ปรับผ่อนคลี่คลาย มีสติระลึก รู้ ดูสภาวธรรมที่ปรากฏ ขณะหายใจเข้าหายใจออก สติตามระลึกรู้ ลมหายใจเข้าออก ตามระลึกรู้ดู ความรู้สึก ความไหว ความกระเพื่อม ความรู้สึกสบาย ไม่สบาย รับรู้ดูเบาๆ ไม่เอาอะไร ปรับใจให้ปล่อยให้วาง แต่ รู้และสังเกต ระลึกและสังเกต สังเกตความเปลี่ยนแปลง สังเกตความเกิดดับ สังเกตการ บังคับบัญชาไม่ได้ ปล่อยทุกอย่าง ปล่อยวางไปทุกอย่าง ละ รู้ ความปล่อยวางก็มีความรับรู้มีความสังเกต ในการระลึกรู้ก็มีการปล่อยวางอยู่ในที่ สังเกตความเย็นเย็น ความเย็นที่ร่างกาย ความสบาย หรือความไม่สบาย เย็นสบาย สังเกตจิตใจ ความสบายใจ ไม่สบายใจ ความขุ่นมัวความผ่องใส ใจที่นึกคิด มีความนึกคิดเกิดขึ้น ก็รู้ รู้ความคิด รู้จิตที่รู้สึก รู้ความตรึกนึก รู้ความรู้สึกในจิตใจ มีความขุ่นมัวหรือผ่องใส สบายใจไม่สบายใจ วิตกวิจารวิจัยสงสัย นี่เป็นสภาวธรรม ความจำได้หมายรู้ ก็อยู่ที่จิตใจ ความปรุงแต่ง ก็อยู่ที่จิตใจ ความคิดนึกก็อยู่ที่จิตใจ กิเลสทั้งหลายก็อยู่ที่ใจ สติปัญญาก็อยู่ที่ใจ น้อมรู้ที่ใจ พิจารณาจิตใจที่กำลังเป็นไปปรากฏอยู่ ความสุขความทุกข์ มีที่กายที่ใจ ที่ร่างกายก็เป็นสุขเป็นทุกข์เหมือนกัน บางส่วนก็สบาย บางส่วนก็เป็นทุกข์ มีทุกข์ที่กายก็มีปวดมีเมื่อย มีหนาวมีเจ็บ มีอึดอัดขัดเคือง บางขณะบาง ส่วนก็สบาย ในส่วนของจิตใจก็มีความสบายความไม่สบายเหมือนกัน พิจารณาดูความสุขความทุกข์ที่ปรากฏ ฝึกหัดให้ใจปล่อยวาง หัดใจปล่อยวาง รับรู้ดูอะไรก็ปล่อยวาง ประมาเหมือนกัน แค่เข้าไปแตะ ไม่ไปกำไว้ เข้าไปแตะสัมผัส มีสิ่งใดผ่านมาก็แตะรับรู้ ไม่ไปกำไม่ไปยึด ปล่อยวาง รับรู้อย่างปล่อยวาง สังเกตว่าจะต้องไม่ฝืน ไม่ขืนสภาวะ ไม่ขัดไม่ขืน ไม่ฝืนสภาวะ ผ่อนตาม ยังไงก็ได้ ทำใจยังไงก็ได้ จะรู้ตรงไหนก็ได้ จิตจะเยื้องย้ายไปรู้ตรงไหนก็ไปตรงนั้น ไม่ขัดขืน ไม่ฝืนใจตัวเอง แทนสติสัมปชัญญะก็จะรับรู้ไปทั่วทั่วกายทั่วใจ ไม่เจาะจง แต่ก็อย่าให้มันไปเสียเอง ให้เขาเป็นไปของเขาเอง อย่าจงใจจัดแจง ให้เขาแสดงของเขาเอง เนี่ยบางขณะมันก็รู้สึกที่กาย ส่วนล่างส่วนกลางส่วนบน ภายในภายนอก บางขณะก็รู้เวทนาที่ปรากฏ บางขณะรู้จิต รู้สภาพธรรม แต่ต้องมีการรับรู้อยู่ ต่อสภาวธรรมที่ปรากฏ จะเป็นส่วนใดก็ตาม สติต้องมีที่ระลึกรู้อยู่ตลอด ไม่ว่างเว้นไม่ว่างเปล่า สติไม่จับรับรู้ที่กายก็รู้ที่ใจ ปรับสลับกันอยู่ คู่คู่กันไป ระหว่างรู้ที่กายกับรู้ที่ใจ แล้วก็ปล่อยวางอยู่ปล่อยวางอยู่ ถ้ามันมีการปล่อยวางไปเรื่อยๆ ใจมันก็จะผ่องใส ใจผ่องใสใจเบิกบานขึ้น เรียกว่าจิต ได้คืนสภาพเดิม ถ้ากิเลส มันหลุดออกไป ใจก็คืนสภาพเป็นความผ่องใส ถ้าจิตใจตามลำพังของจิต ถ้าไม่มีกิเลส มันจะผ่องใสในตัวของมันอยู่ ใจมันมาเศร้าหมองขุ่นมัวนะเพราะมันมีกิเลส มาครอบงำ พอไร้เอากิเลสออกไป ชำระออกไป ใจสะอาดใจก็ผ่องใส สังเกตดูถ้าใจไร้จากความอยาก ใจไม่ทะยานอยากอะไรเนี่ย มันก็จะเริ่มใสๆ ใจที่ไร้อยากเราปล่อยวางเลย ใจก็จะใส ฉะนั้นทำใจให้ไร้อยาก ทำใจไม่อยากได้อะไรไม่เอาอะไร รับรู้ รับทราบ สิ่งที่ปรากฏ สัมผัส ทางกายทางใจทางหู ทางจมูกทางตาทางลิ้น เสียงก็มีได้ยินก็ปรากฏ ในชีวิตนี้มันจึงเป็น สิ่งเป็นธรรมชาติต่างๆที่ปรากฏ สังเกตดูว่ามัน มีสิ่งปรากฏอยู่ ความเย็นเย็น ความตึงตึงไหวไหว สภาพได้ยินเสียง ความนึกคิด ความรู้สึก ถ้าพบว่ามันปรากฏแล้วก็หมดไป ปรากฏแล้วก็หมดไปปรากฏก็หมดไป เราจะพบว่ามันไม่มีเป็นตัวเป็นตน ไม่มีตัวเราของเรา มันเป็นเพียงแต่สิ่งต่างๆแต่ละสิ่งแต่ละอย่างก็หมดไปหมดไป สิ่งต่างๆเหล่านี้จะเรียกว่ารูปธรรมนามธรรม เรียกว่าปรมัตถธรรม เรียกว่าจิต เจตสิกรูป เรียกว่าสภาวะ นั่นก็คือมันเป็นธรรมชาติ เป็นละอย่างแต่ละอย่างไม่ใช่ตัวเราของเรา เนี่ยสัจธรรม ความจริง ของธรรมชาติ ความจริงของชีวิตคือธรรมชาติ หรือคือธาตุ ธาตุก็คือธรรมชาติที่ทรงไว้ ในลักษณะของตนของตน นั่นเป็นสัจธรรม ธรรมะหรือธรรมชาติแต่ละอย่างก็ทรงไว้ลักษณะของตนของตน ไฟก็ทรงไว้ซึ่งความร้อน ความเย็น ดินก็ทรงไว้ซึ่งความแข็งแข็ง ลมก็ทรงไว้ซึ่งความ เคร่งตึงไหว น้ำก็ทรงไว้ซึ่งความเอิบอาบหรือเกาะกลุ่ม ไหลไป เป็นสัจธรรม ต่อไปนี้ก็ เชิญญาติโยมได้ตั้งจิต อุทิศส่วนกุศลแผ่เมตตาตั้งสัจจะอธิษฐาน อิทังเม ญาตินังโหตุ สุขิตาโหนตุญาตโย ขอบุญนี้ จงสำเร็จ แก่ญาติทั้งหลาย ของข้าพเจ้าเถิด ขอญาติทั้งหลาย จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด สัพเพสัตตา สัตว์ทั้งหลาย ที่เป็นเพื่อนทุกข์ เกิดแก่เจ็บตาย ด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้น อเวรา จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้มีเวรแก่กันและกันเลย อัพยาปัชชา จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้เบียดเบียนซึ่งกันและกันเลยอนีฆา จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจเลย สุขีอัตตานังปริหารันตุ จงมีความสุขกายสุขใจ รักษาตนให้พ้นจากทุกภัยทั้งสิ้นเถิด ข้าพเจ้า ขอตั้งสัจจะอธิษฐาน ขออานุภาพ แห่งบุญกุศล ที่ได้บำเพ็ญแล้ว ในวันนี้ จงเป็นพลวปัจจัย เป็นนิสัยตามส่ง ให้เกิดปัญญาญาณ ทั้งชาตินี้และชาติหน้า ตลอดชาติอย่างยิ่ง จนถึงความพ้นทุกข์ คือพระนิพพานเถิด เพราะความผาสุก ความเจริญในธรรม จงมีแก่ทุกท่านเถิด